ก็กราบสวัสดีทุกท่านที่มารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับช่อง er เกมเมอร์ TV วันนี้ผมก็จะมาเดนนรกตามที่สัญญานะครับทุกคน
เอารถมา ชี้ มีตำรวจ
โอเค ตรงอยู่ตรงนี้นะ
ต้องเสียงดัง
โอ้โอ้โอ้ตายตาย โอ้โหมีเห็ดให้เก็บนะทุกคนนะ
ไม่สิมันกดลงห้อง
โอ้โห มีลาวาด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไม่ มัน มันไม่เต็ม
เฮ้ยอันนี้ขุดง่ายมากครับทุกคน
และ
ง่ายนิดเดียว โอเคนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะลงไป ก่อนอื่นเราต้องเอาเราใส่ปีกแล้ว
โอเค มันอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่าง
โอเค เราไปเอากระจกก่อนนะครับทุกคนนะ
เราไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่ มาตรงนี้
เกือบตกละ
อาชีไปสร้างบ้านหลังที่สิบสองสิ
โอเคทุกคนเราก็ขุดถ่านไปนะทุกคน
เราสร้างได้แล้ว สิบสองใช่ไหมโอเค
ได้แล้วอุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวไปหา
อัญมณีทุกคน
สอง ใช่ไง รู้ให้
เอา
คิ
อ๋อ
สอง ไง
ไม่ได้อะทุกคน
หลังนี้ เออ นั่นแหละ อู้ทำไมบ้านสวย
มาแล้ว
เจอผลปริศนาอีกแล้ว
จัง อาชีได้แล้ว
เออเดี๋ยวค่อยมารีวิวตอน
ตำรวจมาแล้วเนี่ย
ตอน อี พี สี่นะครับทุกคนนะ
กดรูเมทให้
ช่วยกันกดไลค์ให้ถึง
เข้าบ้านยังไม่ได้
พันไลค์ก็ได้นะทุกคนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตก ป้าบ อืม
เอาให้ถูกแล้วนี่
เราไปเอาเศษกระจกของกระจกก่อนนะทุกคนนะ
อยู่ตรงอาวุธ อาชีชาเฉยกดรูเมทเดี๋ยว
เออ ดินดีที่ใต้โอ้โอ้
แล้วทำไมบ้านมันมีต้นไม้แล้วเป็น
โอเค เราจ้องไปได้ไม่ถึงอะไร
อยู่เฉ ยๆฟังไม่รู้เรื่องไหมเนี่ย เสร็จแล้ว
โอเค
บ้านแล้วกันอาชี
เราก็จะกระโดดไปนะนะ
ไม่ใช่ทำไมบ้านของพี่ปาทูมันสวยงามปา ล็อกประตู ปิด แต่มันน้ำใช้
เออโอ้ ผมรู้แล้วทุกคน ต้องทำอะไรบางอย่าง เดี๋ยวผม ผมต้องมีหน้าที่ต้องขุดถ่านนะทุกคนนะ
แป๊บนึงขอออกไปดูบ้านของพี่ปาทู
อาชีอะไรนักหนาเนี่ย
แล้วก็เลยก็จะไปแบบรองเท้า
โอเคทุกคนนะ
ไปแล้ว
เสียงเขาทะเลาะกันนะทุกคนนะ
อาชีห้องนอน
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  เดี๋ยวเราเข้าน้ำกลับบ้านกันนะครับทุกคน
นี่ฉันนอนตรงนี้
เราต้องไปทางนี้แหละทางเดียว ที่เราจะกลับบ้านให้ทุกคนนะ
นี่ฉันนอนตรงนี้
โอ้ โอ
นี่ฉันนอนต้รงนี้
ถึงแล้วทุกคน
นอนตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวเราไปนอนกันนะครับ ดูข้าวเราสิ ไม่ได้สักเม็ด ดูนะทุกคน โอเคครับเราก็ได้ข้าวมาแล้วเรา
แล้วใครจะมานอน
เรากินแครอทแป๊บนึง
นอนคนเดียว เอ้คนเดียว
เดี๋ยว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 ตบ
อ้าวแล้วห้องเรา ไม่มีเลย เอ๊ะ
โอเคทุกคนเราก็ทำได้แล้วนะคนนะทุกคน ว่า
อะไร
ต่อไป จะต่อบล็อกไปให้ถึงจุดจุดนั้นเลยนะครับ
ที่เป็นของฉัน
เดนรกมันมันจะ เฮ้ยเราต้องขุดกระจกกระจกของเดนรก
ให้ฉันจอง
มาใหม่ไม่เอาใหม่ทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรานอนก่อน โอ้นอนไม่ได้ นอนไม่ได้ โอเคทุกคน แล้วเราก็ทำแบบนี้เลยตัวย่อมันจะดีขึ้น
นี่บ้านหลังนี้เป็นของฉันเอง ได้
มันเกิดอะไร
บ้านฉันสวยมาก
มันเกิดอะไรขึ้นทุกคน โอ้โห โลกโลกกว่านี้แล้ว ยังไม่ถึงเวลาทุกคน
ไม่มีใครมาอยู่ห้องฉัน บ้านฉันจะ มีตู้เย็น
เออเราขุดฐานนะ ขุดฐานเราจะได้ของดีนะทุกคนนะ นี่เราจะได้ที่อัพเลเวลด้วยเม็ดอัพเลเวลนะครับ มันเป็นเม็ด สีลุงหรือเปล่าโอ้ยทุกคนเกือบตกลาวา
ฉัน
เกือบตกลาวาโอ้โอ้ยโอ้ย เกือบตกลาวา โอ้ยโอ้ย ด้วยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ทุกคนครับอือหือจะแย่อยู่แล้วอืม ไม่อยากจะเชื่อเลยเพื่อนผมก็ยังไม่มาครับจะไม่เล่นกับผมมา โอเคครับ โอ้ยคลิปนี้ผมจะเอาให้มันยาวๆไปเลยนะทุกคน เฮ้ย เดนนรกมันก็สนุกดีนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปนอนก่อนคน พรุ่งนี้เช้า มันนอนไม่ได้ สงสัยเราต้องไปนอนบ้านนะ มันบั๊กทุกคน อือหือ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า อี พี สี่ เดี๋ยวผมก็จะมา ทำไงดีอะ หลาย อี พี อยู่นะ จะ อี พี ถึง ตอนถ้า อี พี ไหน อี พี จบก็คือ อี พี หนึ่งร้อยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรานอนก่อนจะตื่นว่ะ
พีหนึ่งร้อย
โอเคครับ จากนั้นเราก็นอนไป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  หลับสบาย แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาทุกคน เช้าตู่เลย อันนั้นเราจะไปถึงจุดหมายนะครับ อะไร นี่ครับทุกคน โทรศัพท์ตั้งไปทางนี้ งั้นเขาจะไม่สามารถเจอเองได้ โอเคครับทุกคน โอเคนะครับ อี พี หน้าผมจะเพื่อนผมจะมาเล่นด้วยนะครับทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าจะ ตั้งชื่อว่า โลกใบใหม่ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยูฮู จุ๊บจุ๊บ